สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นสภานักเรียนโรงเรียนบ้านทับโพธิ์วิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 พวกเราขอเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม TSC โรงเรียนดีที่หนูรัก
เพื่อให้โรงเรียนของเราเป็นบ้านที่ปลอดภัย และเต็มไปด้วยรอยยิ้มของพวกเราทุกคน
ถ้าพร้อมแล้ว
ไปกันเลย โรงเรียนของเราคือบ้านหลังที่สองที่เต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และรอยยิ้ม ที่นี่เป็นสถานที่ที่มอบความรู้ มิตรภาพ และอนาคตให้กับพวกเรา พวกเรารักโรงเรียน เพราะโรงเรียนคือพื้นที่แห่งโอกาสที่ให้เราได้เรียนรู้ และเติบโตไปพร้อมกับเพื่อนๆ
เรารักเพื่อนเคารพพี่และดูแลน้อง เพราะพวกเราคือครอบครัวเดียวกัน เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง สภานักเรียนของเรามุ่งมั่นที่จะสร้างโรงเรียนแห่งความสุขและความปลอดภัย เรารับฟังความคิดเห็นของทุกคน และพร้อมจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างนักเรียนและคุณครู
เราอยากเห็นเพื่อนๆของพวกเราเติบโตอย่างแข็งแรงและปลอดภัย บุหรี่ไฟฟ้าเป็นอันตรายต่อชีวิต ไม่ใช่เรื่องเท่ และเราควรป้องกันไม่ให้มันเข้ามาในโรงเรียนของพวกเรา
เราขอเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินมาตรการเข้มงวดต่อผู้ผลิตและผู้จำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อปกป้องเยาวชนจากภัยร้ายนี้ ขอให้ทุกคนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม TSC โรงเรียนดีที่หนูรัก เพื่อให้โรงเรียนของเราเป็นบ้านที่ปลอดภัย และเต็มไปด้วยรอยยิ้มของพวกเราทุกคน ขอบคุณค่ะ โรงเรียนดีที่หนูรัก คือโรงเรียนแห่งความสุขที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน เราทุกคนคือพลังสำคัญในการสร้างโรงเรียนที่น่าอยู่ มาร่วมมือกันสร้างอนาคตที่ดี ปลอดภัย และเต็มไปด้วยรอยยิ้มไปด้วยกัน